سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فصلوات الله وسلامه عليه أما بعد عباد الله اتقوا الله اتقوا الله พี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรายำเกรงต่อพระองค์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามและให้เราขอบคุณต่อเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้บอกให้การเพิ่มพูนสำหรับคนที่ทำการ ขอบคุณในเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดังที่พระองค์ได้กล่าวว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมหากพวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการขอบคุณฉันก็จะเพิ่มพูนให้กับพวกเจ้าและอัลลอฮฺตะอาลาก็ยังได้กำหนดการลงโทษไว้ให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธคือการปฏิเสธเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ และหนึ่งในดุอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราขออยู่เป็นประจำก็คืออัลลอฮุมะอาตินัฟซีตักวาฮาวะซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาโอ้อัลลอฮ์แท้จริงขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจงให้หัวใจของฉันนั้นมีความยำเกรงมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาและขออัลลอฮฺตะอาลาทรงขัดเกลาจิตใจของเราขอพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ขัดเกลาจิตใจที่ดีที่สุดอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาท่านนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่คอยดูแลเป็นผู้ที่คอยครอบคลุมในเรื่องของการปฏิบัติอามัลในร่างกายของเราและในกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากอดอัฟละฮะมันซักกาฮาแท้จริงคนที่ทำการขัดเกลาจิตใจของเขานั้นเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและก็ประสบความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ด้วยสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกอดคอบะมันดัสซาฮาและสำหรับคนที่ได้ปล่อยให้หัวใจของเขาจิตใจของเขามีความตกต่ำเขาคนนั้นคือคนที่ประสบกับความล้มเหลวล้มเหลวทั้งในโลกดุนยาแล้วก็ล้มเหลวทั้งในโลกหน้าพี่น้องผู้มีเกียรติเพราะฉะนั้นในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เราขอดุอาในเรื่องของการขัดเกลาจิตใจของเราอยู่เสมอแสดงว่าการปฏิบัติอามัลหรือว่าการเอาใจใส่กับอามัลกับการปฏิบัติที่อยู่ในร่างกายของเราที่อยู่ในใจของเราหรือที่เรียกว่าอามาลุลกุลูบ สิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราสิ่งที่อยู่ภายในของเรานั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากมากกว่าการที่เราจะ ประดับประดาสิ่งที่อยู่ในเรือนร่างของเราหรือว่ามากกว่าการที่เราจะต้องทำให้ร่างกายของเราเป็นผู้ที่มองดูดีอยู่เสมอในสายตาคนอื่นแต่ผู้ที่จะรู้สิ่งที่อยู่ในใจของเรานั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าเราจะต้องระมัดระวังในร่างกายของเราเนี่ยอย่าให้มีคุณลักษณะที่เป็นที่น่าตำหนิที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิเอาไว้ ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงความสำคัญของในเรือนร่างของเราท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอาลาวะอินนะฟิลญะซะดิมุดกะฮ์พึงทราบไว้เถิดว่าในเรือนร่างในร่างกายนั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งอิซาซอลุฮัตซอลุฮันญะซะดุกุลลุฮ์ถ้าหากว่าก้อนเนื้อก้อนนี้มันดีเนี่ยในร่างกายก็จะดีไปหมดเลยวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดันญะซะดุกุลลุฮ์แล้วถ้าหากว่าก้อนเนื้อก้อนนี้ไม่ดีเนี่ยในร่างกายก็จะไม่ดีไปหมดเลยแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกว่าอาลาวะฮิยัลกอลบ พึงทราบไว้เถิดว่าก้อนเนื้อก้อนนี้เนี่ยคือหัวใจ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติเราจึงต้องตรวจสอบหัวใจของเราอยู่เสมอว่าหัวใจของเรานั้นอยู่บนความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าหัวใจของเรานั้นอยู่บนมารยาทที่ดีงามอยู่บนสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้เราขัดเกลาจิตใจอยู่เสมอหรือเปล่าหรือว่ามันค้านกับสิ่งต่างๆในที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกมาเราเพียงแต่ประดับประดาเรือนร่างภายนอกของเราให้ดูดีในสายตาคนอื่นอย่างเดียวหรือว่าเรามีการขัดเกลาจิตใจของเราเคียงคู่ไปด้วยบรรดาซอฮาบะห์บรรดาชาวซะลัฟเขาเอาใจใส่กับการแก้ไขการขัดเกลาอามันที่อยู่ในใจสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยมากกว่าอามันที่อยู่ข้างนอกซะอีกเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติมีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจของเรามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นโรคที่อยู่ในใจของเราถ้าหากว่าใครที่ไม่สามารถที่จะออกห่างจากสิ่งนี้ได้เนี่ยเขาจะมีคุณลักษณะที่ไม่ดีอยู่ในร่างกายของเขาแล้วมันก็จะส่งผลออกมาในทางด้านร่างกายของเขาให้ได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่มีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้ก็คือคุณลักษณะนั้นก็คือการอิจฉาริษยา พี่น้องผู้มีเกียรติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากพระองค์ ให้รอดพ้นจากสิ่งนี้ในอายะที่พระองค์ได้บอกว่าวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายของผู้ที่ได้ทำการอิจฉาริษยาเมื่อเขาได้ทำการอิจฉาริษยาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้ในตัวบทอย่างมากมายในเรื่องของการห้ามเราในการอิจฉาริษยากันดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลาตะฮาซะดูพวกเจ้าทั้งหลายอย่าอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันแล้วท่านนบียังกล่าวอีกว่าอียากุมวัลฮะซัดพวกเจ้าทั้งหลายจงระวังเรื่องการอิจฉาริษยาเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราระมัดระวังและเป็นสิ่งแรกที่อิบลิสได้ถูกขับไล่ ลงมาจากสวงสวรรค์เป็นสิ่งแรกที่ได้เกิดขึ้นในการฝ่าฝืนที่อิบลิสได้มีการอิจฉาท่านนบีอาดัมจนกระทั่งพยายามวางแผนยังไงก็ได้ท่านนบีอาดัมเนี่ยทำสิ่งที่ฝ่าฝืนหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อิบลิสสุญูดต่อนบีอาดัมแต่อิบลิสมีความอิจฉานบีอาดัมแล้วก็บอกว่า ฉันถูกสร้างมาจากไฟอาดัมถูกสร้างมาจากดินเพราะฉะนั้นฉันต้องประเสริฐกว่าอาดัมจะให้ฉันสุญูดต่ออาดัมได้ยังไงและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นโรคที่มีอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ที่เป็นโรคร้าย แม้กระทั่งในลูกของท่านนบีอาดัมทั้งสองคนเนี่ยที่ทำให้คนหนึ่งได้ฆ่าอีกคนหนึ่งก็มาจากการอิจฉาริษยาในเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ในการตอบรับการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าการทำกุรบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเหตุให้ลูกหลานของลูกของนบีอาดัมทั้งสองคนเนี่ยกอบิลกับฮาบีลเนี่ยมีการสังหารกันพี่น้องทั้งหลายและการอิจฉาริษยานั้นยังเป็นสิ่งที่ เป็นหนึ่งในคุณลักษณะของพวกยะฮูดคุณลักษณะของพวกยิวดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวัดดะกะซีรุมมินอะฮลิลกิตาบลาวยรุดดูกุมมินบะอดิอีมานิกุมกุฟฟารอนพวกบรรดาอะฮลุลกิตาบบรรดาชาวคัมภีร์จำนวนมาก ได้มีความหวังมีความปรารถนาว่าจะให้พวกเจ้าเนี่ยกลับมาเป็นอะไรฮะกลับมาหลังจากที่พวกเจ้าได้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยกลับมาเป็นกุฟฟารอนกลับมาเป็นกาเฟรมาเป็นผู้ปฏิเสธฮะซาดัมมินอินดิอันฟุซิฮิมซึ่งการที่เขาพยายามที่จะให้พวกเราให้บรรดาผู้มีศรัทธาบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยกลับมาเป็นกาเฟรเหมือนดังที่พวกเขาได้เป็นเนี่ยมาจากไหนฮะฮะซาดัมมินอินดิอันฟุซิฮิมเป็นการอิจฉาริษยาที่มาจากตัวของพวกเขาและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวอีกว่าอัมยัฮซุดูนันนาซะอะลามาอาตาฮุม พวกเขาทั้งหลายจะมีการอิจฉาริษยามวลมนุษย์ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับพวกเขาอัมยัฮซุดูนันนาซะอะลามาอาตาฮุมุลลอฮุมินฟัฎลิฮ์พวกเขาทั้งหลายจะมีความอิจฉาริษยาต่อมวลมนุษย์ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับบรรดามวลมนุษย์เหล่านั้นที่เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายความอิจฉาริษยาจึงเป็นการที่เราอยากจะให้เนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับคนคนหนึ่งเนี่ยให้มันหายไปคนที่ มีความอิจฉาริษยาคนที่มีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะสร้างแต่ความเกลียดชังเขาก็จะนำมาแต่การมีการอาธรรมซึ่งกันและกันมีการสร้างความเป็นศัตรูซึ่งกันและกันและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษว่าลาตะฮาซะดูวะลาตะนาญะชูวะลาตะบากดูวะลาตะดาบะรู ท่านนบีได้กล่าวถึงคุณลักษณะต่างๆที่มันมาจาก ท่อนแรกก็คือลาตะฮาซะดูพวกเจ้าทั้งหลายอย่ามีการเกลียดชังซึ่งกันและกัน และคุณลักษณะต่อๆมาเนี่ยเป็นคุณลักษณะที่ถ่ายทอดมาจากการมีความอิจฉาริษยากันวะลาตะนายะชูหมายความว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่าขายอย่าซื้อขายตัดหน้ากันโดยที่ไม่ได้มีความต้องการในการซื้อ หมายความเวลาที่เราเห็นคนจะซื้อของเราไปซื้อตัดหน้าเขาบอกฉันให้ราคาดีกว่าแต่เราไม่ได้มีความต้องการที่จะซื้อเพียงแค่อยากจะให้มันเป็นโทษกับคนที่เขาอยากจะได้ของจริงๆวะลาตะบากอดูและอย่ามีความเกลียดชังซึ่งกันและกันความเกลียดชังเหล่านี้เนี่ยก็มาจากการอิจฉาริษยากันวะลาตะดาบะรูอย่าหันหลังให้ซึ่งกันและกันเวลาที่เรามีการไม่ชอบพอกันเวลาที่มีการอิจฉากันว่าคนนั้นจะได้ดีกว่าเขาเขาก็จะมีการหันหลังให้กันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวในหะดีษบทนี้เนี่ยถึงสิ่งที่มันจะเป็นที่มาที่มันถ่ายทอดมาจากการอิจฉาริษยาเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายความดีต่างๆเนี่ยมันก็จะเรียกร้องความดีซึ่งกันและกันเหมือนกันฮะเวลาเราทำความดีชนิดหนึ่งเราก็จะอยากทำความดีในความดีอื่นๆต่อๆมาความชั่วก็เหมือนกันเวลาที่เรามีการทำความชั่วสิ่งนี้ความชั่วมันก็จะเรียกพวกมันก็จะเรียกซึ่งกันและกันหมายความว่าเราจะอยากทำความชั่วอื่นๆต่อไป พี่น้องผู้มีเกียรติ และการอิจฉาริษยาดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ถึงผลที่มันจะเกิดขึ้นก็คือยะกุลุลฮะซะนาตกะมาตะกุลุนนารุลฮะฏบ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าการอิจฉาริษยาเนี่ยมันจะไป ดูดความดี เหมือนดังที่ไฟเนี่ย มันไปแล้วมันไปเผาผลาญไม้ฟืน และการอิจฉาริษยายังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราปฏิเสธเนียมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้และนำมาสู่การไม่ยอมรับในกอฎอกอดัรในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้มีเกียรติ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยายามที่จะขจัดความอิจฉาริษยาออกไปจากตัวของเรา มันจะทำให้เราได้นำมาซึ่งการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการสรรเสริญอัลลอฮฺตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงให้เรากล่าวอยู่เสมอเวลาที่ไม่ว่าเราจะได้สิ่งใดก็ตามให้เรากล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์หมายความว่าการสรรเสริญหรือว่าสิ่งที่ดีงามทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ทั้งหมด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ห้ามเราจากการที่เราอยากจะให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้สิ่งนั้นไม่ได้สิ่งนี้และห้ามเราจากการที่เราอยากจะไปได้ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับคนอื่นอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะลาตะตะมันนามาฟัดฎัลลอฮุบิฮิบะอฎุกุมอะลาบะอ์ และพวกเจ้าทั้งหลายอย่ามีความปรารถนาอย่ามีความหวังอยากจะได้ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เป็นความโปรดปรานกับคนอื่น ลิรริจาลินซีบุมมิมมักตะซะบูสำหรับผู้ชายเขาก็จะได้ในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ขวนขวายไปวะลินนิซาอินซีบุมมิมมักตะซับและสำหรับบรรดาสตรีพวกนางก็จะได้ในสิ่งที่พวกนางได้มีการขวนขวายไปวัสอาลุลลอฮะมินฟัฎลิฮ์และอัลลอฮฺตะอาลาได้ชี้ทางนำเราว่าและพวกเจ้าทั้งหลายจงขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าขอสิ่งที่เราจะอยากจะได้เนี่ยให้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้มีการอิจฉาริษยาต่อคนอื่นอินนัลลอฮะกานะบิกุลลิชัยอินอาลีมาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องผู้มีเกียรติ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าความอิจฉาริษยามันคือโรคโรคหนึ่งที่อยู่ในใจและมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นทางแก้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราเอาไว้ทางแก้ที่บรรดานักวิชาการได้บอกกับเราเอาไว้ก็คือหนึ่งการมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอิบาดะห์ เวลาที่เรามีความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺหัวใจเราจะมุ่งตรงไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็จะไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่นเราก็จะไม่ได้คิดถึงการที่อยากจะให้เนียมะห์คนอื่นเนี่ยหายไปประการต่อมาก็คือการที่เราจะต้องมีการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามถ้าเราทำได้สำเร็จอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเราหรือเราทำไม่สำเร็จเรามีการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเราเอาความสำเร็จเนี่ยอยู่ในความต้องการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าหากอัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์อัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้รับความสำเร็จในสิ่งนั้นหากอัลลอฮฺไม่ทรงประสงค์อัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่ให้เราสำเร็จในสิ่งนั้นและทั้งหมดนี้คือความต้องการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาคือการที่เรามีการเอาใจใส่ ต่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอเพราะเวลาที่เราทำการรำลึกทำการกล่าวอัซการ์อยู่ตลอดมันทำให้เราไม่ต้องคิดถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนอื่น แต่เวลาที่เราไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะมองแต่เรื่องของคนอื่นและเราก็จะมีการอิจฉาริษยาในสิ่งที่คนอื่นเขาได้มาไม่ว่าจะเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการรำลึกในยามเช้าในยามเย็นหรือว่าซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังละหมาดการซิกรุลลอฮ์ในยามที่เราจะนอนในยามที่เราตื่นนอนหรือว่าในยามที่เราปฏิบัติภารกิจต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดมาให้กับเรา และการที่เราขจัดการอิจฉาริษยาออกไปด้วยกับการซอดากอฮ์ด้วยกับการมุ่งมั่นในการทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงาม และอีกสิ่งหนึ่งที่ให้เราขจัดสิ่งเป็นความอิจฉาริษยาของเราก็คือการที่เราอยู่บนมารยาทที่ดีงาม มารยาทที่ดีงามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างให้กับเราละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์แท้จริงสำหรับพวกเจ้ามีรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นแบบอย่างที่ดีงามและสิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ในการขจัดการอิจฉาริษยาคือการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นจากการอิจฉาริษยาที่มันจะเข้ามากัดกินสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราที่มันจะเข้ามาทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีความรู้สึกไม่ดีกับเพื่อนมนุษย์หรือมีความรู้สึกไม่ดีกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะกัฟฟารา
الله أكبر ولا حول.